น้ำหนักเนี่ยนะวันนี้
แต่เขาต่อยไม่ได้นะครับ
อ่าไม่
น้ำหนักเขาไม่ถึงครับ
น้ำหนักเขาไม่ได้ต้องน้ำหนักที่เราถนัดนะนะอ่ะบังเต็บ
ครับสวัสดีครับผม ต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์โอ้โหแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจเลย เป็นไงวันนี้เกมอึดอัดไหมครับไม่ค่อยอึดอัดสภาพร่างกายเป็นไงครับ
ดีครับ
ดี ชกล่าสุดเมื่อไหร่หยุดนานไหมไฟต์นี้
ล่าสุดก็เมื่อวันที่สองเดือนที่แล้ว
อ๋อเดือนที่แล้วได้ขึ้นได้กลับมาเคลื่อนไหวแล้ว อืมจังหวะ จังหวะที่เขาเดินเข้ามาปล่อยหมัดสับศอกน่ากลัวไหมครับ จังหวะแบบนั้น ดูแล้วเขาเขาไม่ยอมเลยนะเขาไม่ยอมเลยแม้ว่าเขาจะดูว่าอาวุธเขาจะเป็นรองเรานิดๆแต่ว่าเขาก็สู้ดีเหลือเกินเนาะน่ากลัวไหมครับ ตอนที่เขาเดินเดินลุยเข้ามา
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะน้ำหนักนี้โอเคยังครับ วันนี้ที่ชกเนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่วันนี้ชกเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่ตอนนี้ในใจมีอยากเจอใครไหมครับน้อง ที่
ล้างมือนะ
ดูก่อนนะ
ดูดูก่อนนะ
อ่าเมื่อกี้
ที่ ที่ที่ที่เราแพ้มาแบบคาใจมีไหมก่อนหน้านี้
ไม่มีครับ
ไม่มีนะอ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วน้อง
ขอบคุณทางนักสู้ครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมชนะครับ
ครับยินดีด้วยครับน้อง ยินดีด้วยครับ ต้มยำกุ้ง
เขาก็เราไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมาก
เยี่ยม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 
ไม่เขาก็เราอะไม่ต้องคิดมากไม่เขาก็เราอะ
โอ้ยต่อดีต่อดีโอ้ยพลาดนิดเดียวพลาดไม่พลาดไม่พลาดไม่เป็นไร
เป้สวัสดีครับพี่
พอครับครับผม
เป็นไงบ้างพี่ฟอร์มวันนี้
ก็พลาดนิดเดียว โอ้เดี๋ยวก็หยุดไปนานกลับมาได้ขนาดนี้ถือว่าถือว่าเป็นที่น่าพอใจพี่ว่านะเพราะร่างกายหัวจิตหัวใจก็สุดยอดเรื่องเรื่องเรื่องหัวใจไม่ต้องห่วงดูตรงนี้
อืม ครับครับ ครับครับ ก็คือถ้ากับว่าสองครั้งแล้วนะครับ เจอกัน
เริ่มกุ้งครั้งแรกไหมครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับอืมครั้งแรก
ครั้งแรกครับ หยุดไปนาน
สภาพร่างกายเป็นไงพี่เอกดูแล้ววันนี้
พอร่างกายพี่ว่าน่าจะเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะได้อยู่
อืมอืมอืม
ถ้าเขาไม่หนีเนี่ย ถ้าเขาไม่หนีนะมวยในเกมเขาหนีเขาได้เปรียบเขาหนีเขาเขาก็เอาไปรับ เราจะเป็นนะ
นะครับน้อง อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับวันนี้ชกได้ดีมากครับ
พลาดนิดเดียวพลาดนิดเดียว ทำเต็มที่ครับ
ครับผม สู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับอ่ะมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มขอบคุณพี่ครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ.